ขอกราบขอโอกาส ต่อคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ เพื่อนสาธมิกทุกทุกรูปทั่วสังฆมณฑล ก็ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม จงมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลไหน บ้านไหนเมืองไหนประเทศใดก็แล้วแต่ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ วันนี้มีเรื่อง ดีๆนะเป็นเรื่องดีๆแต่ว่าก็เป็นเรื่องด่วน ที่ ต้องการจะ สื่อสารกับครูบาอาจารย์กับญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาในบุญในกุศล ทั่วทั่วไปเนาะ เนื่องจากว่า วันนี้ ได้มีความ รู้สึกว่า อยากจะทำบุญเพิ่มเติมในส่วนที่เราจะต้องช่วยเหลือสังคม จริงๆความคิดนี้ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืน แต่วันมันก็ดึกเกินไป ก็สืบเนื่องมาจากว่า เราได้ตั้งใจกันไว้หลังจากเราได้ ซื้อเครื่อง ไฮโฟออกซิเจน เครื่องมือทางการแพทย์และเครื่องผลิตออกซิเจน ใน ระดมทุนครั้งที่ผ่านมา อาตมาก็ได้ ปรารภ กับญาติธรรมหลายๆคนว่า แม้แต่กับคุณหมอโยมหมอโยมพยาบาลว่า เราซื้อเครื่องมือแม้มันจะน้อยๆแต่เราก็ทำได้เต็มที่ นะด้วยความรู้สึกอิ่มใจสุขใจ มีเฉพาะเครื่องมือให้หมอได้ใช้ ดูแลพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะ จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ได้เครื่องมือแล้วแต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็เหนื่อย ก็เหนื่อยก็ล้าพยาบาลก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ยิ่งนับวันก็ยิ่งเห็นความเหนื่อยล้าความ ลำบากในการทำงานอาตมาก็ได้ยินญาติโยมมาเล่าให้ฟังบ่อยๆว่า คุณหมอหรือว่าพยาบาลเนี่ย ได้เป็นลม อยู่บ่อยๆเมื่อวานก็มีคนมาเล่าให้ฟัง เพราะใส่ชุด พี พี อี มันเป็นเหมือนกับพลาสติกสองชั้นสามชั้นอากาศอบอ้าว สุดท้าย เหงื่อก็อาจจะออกมากตั้งแต่ เช้ายันค่ำเช้ายันค่ำก็เป็นเวลานานมา บางคนก็อาจจะพักผ่อนไม่ได้เต็มที่ งานทางบ้านทางครอบครัว ปัญหาส่วนตัวไม่ว่าจะ เรื่องใดก็แล้วแต่ทุกคนมันมีปัญหาอยู่แล้ว แม้แต่ผู้อยู่วัดพระสงฆ์องค์เจ้าพระขาวแม่ชี ผู้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญผู้ที่จิตใจยัง ไม่สงบพอนะ คุณธรรมในใจยังไม่เจริญงอกงามพอ ก็ยังมีเวลาเครียดเวลาทุกข์เวลากังวล ทั้งทั้งที่บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อ ไม่ได้กู้หนี้ยืมสินที่เป็นวัตถุแก้วแหวนเงินทองผู้ใดมาดำเนินชีวิต แต่ว่าญาติโยมเองแม้จะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ แม้จะมีเงินเดือนมีเงินประจำตำแหน่ง แต่บางทีมันก็ไม่พอใช้เพราะความจำเป็น บางทีเจ้าหน้าที่คนใหม่ๆบรรจุใหม่ทำงานใหม่ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งค่าใช้จ่ายประจำวัน ลูกก็ต้องเรียนหนังสือบางคนก็มีพ่อแม่เจ็บป่วยอีก เรื่องราวของแต่ละคนความจำเป็นของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ผู้ที่ต้องมีความ กังวลในการในงานในการดำเนินชีวิตทั้งครอบครัวด้วย ประกอบกับการทำงานไม่ได้พักได้ผ่อนแล้วก็ชุดที่อบอ้าวอย่างนั้น ถ้ามามองไปแล้วก็คงจะเป็นในลักษณะว่า กายก็ลำบากใจแม้จะมีความ ยินดีที่จะทำช่วยเหลือพี่น้องมันเป็นบุญ แต่ว่าเมื่อร่างกายมันทนอยู่ในสภาพนั้นนานๆก็มีอาการ ต้องวูบต้องเป็นลม ก็นึกสงสารนะ ก็เลยได้ปรึกษาเมื่อวานนี้ได้ประชุมกับคณะกรรมการ ในวิสัยสาในสมัย สามัญประจำปีครึ่งปี ปีหนึ่งเราจะประชุมกันสองครั้ง ก็ได้ปรึกษาเรื่องนี้นะว่า ควรจะ ให้กำลังใจทีมแพทย์ทีมพยาบาลทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เมื่อวาน ก็มอบหมายให้ โยมตุ่นนิพาพรสมมุติ เป็นผู้ประสานทางโรงพยาบาลศรีสะเกษ สุดท้าย ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าวันนี้นี่มีมีผู้ที่จะ ไปเลี้ยงอาหาร เจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้เจ็บป่วยโควิด นะวันนี้นี่มีเจ้าภาพแล้วมีคนดูแลแล้ว แต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปวันที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้า ที่สิบหก หกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่วัน สี่วันนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนี่ยังไม่มี นะทางวัดป่าโนนกุดหล่มพร้อมทั้งญาติธรรมทุกคน ก็รับอาสาที่จะทำอาหาร ภาคกลางวัน นะไปส่งไปให้กำลังใจ ทีมคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ที่ดูแลพี่น้องเจ็บป่วยอยู่ ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษและก็โรงพยาบาลสนาม ของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย นะสี่วันนะนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วันอังคารถึงวันศุกร์ อันนั้นอาตมาก็เลยเห็นว่าญาติโยมท่านใดที่ อยากจะมีส่วนร่วมอยากสนับสนุน ในงานบุญตรงนี้ร่วมกับทางวัดป่าโนนกุดหล่ม นะก็เจริญพรนะร่วมเป็นทุนมาได้ และก็บังเอิญว่าเมื่อคืนนี่คณะสงฆ์ทาง สำนักปฏิบัติธรรมป่าศรีอรุณธรรมาวาส ตำบลสายเยาอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ ได้นำผักนะ ได้นำผักสดผลไม้ มาหนึ่ง คันรถหกล้อหนึ่งคันรถหกล้อมามอบถวายไว้ที่วัด แต่อาตมาก็มองเห็นว่ามันก็คงจะทำอะไรไม่ไม่ทัน ส่วนหนึ่งก็คงจะประกอบอาหารไปไปให้คุณหมอด้วยนี่แหละ แต่ตอนนี้ก็ได้ จะมอบส่งให้ต่อไปทางโรงเรียน ตอนนี้ได้ส่งข่าวไปที่โรงเรียนหนองแวงพลขวาว นะกำลังจะออกมารับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คงจะกระจายไปตามวัด โรงเรียนหนองเข็งหรือว่าในแถบแถบใกล้ๆนี้ เพราะทางวัดเราไม่มีงานคนอยู่วัดก็ประมาณ สี่สิบไม่ถึงห้าสิบชีวิตก็คงจะ ใช้ไม่ทันก็คงจะกระจายไปให้ได้เกิดบุญ กับเจ้าของผักผลไม้ญาติโยมทางวัด ป่าศรีอรุณธรรมาวาสญาติโยมแถบๆนั้น ว่าทำการเกษตรในส่วนนี้ได้นำผักผลไม้ มามอบให้ทางวัดก็ต้องทำบุญต่อ อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบที่ชวนวันนี้ก็คือส่วนส่วนหนึ่งเนี่ย เราจะทำอาหารกลางวัน ไปให้กำลังใจ น้ำดื่มน้ำปานะอะไรต่างๆพร้อมทั้งอาหารกลางวันไปให้กำลังใจทีมแพทย์ทีมหมอ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ดูแลผู้เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งโควิดและไม่โควิดด้วย สี่วันนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปถึงวันศุกร์ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องด่วนๆก็คือว่า ต้องการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องชนเผ่า ที่หนีสงครามจากประเทศพม่า ไม่ว่าจะเป็นเผ่าไหนอาตมาก็ไม่รู้ เราได้ ส่งข้าวส่ง ปัจจัยไปหลายรอบแล้วนะแต่ว่า อาตมาก็ยังไม่เคยไปสักที ได้ส่งข้าวส่งเสื้อผ้า ผัก อาหารการอยู่การกิน นะข้าวสารเนี่ยเอาไปบ่อยครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยครูบาเสือก็มาเอาไปขึ้นไปก่อน นำไปจำนวนหนึ่งข้าวที่มีอยู่วัดก็ไปเกือบหมด และอาตมาก็คงจะต้องตามไปไป ไปแสดงธรรมที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็คงจะตามไป ล่องแม่น้ำสารวินเพื่อนำอาหาร นำเสื้อผ้าหรือว่า ข้าวของนี่ไปดูแลพี่น้อง ใน เขตน่าจะเป็นอำเภอสบเมยอำเภอแม่เสรียง ระหว่างนั้นที่หนีสงคราม จากประเทศพม่า ฉะนั้นญาติโยมพี่น้องเหล่าพุทธบริษัทผู้ พอมีกำลัง อยากช่วยเหลือพี่น้องผู้ลำบากลำบน เราหนีโควิดกลัวภัยโควิดก็ก็ก็อีกแบบ แต่ผู้ที่หนีสงครามหนีลูกปืนหนีลูกระเบิด ต้องไปซ่อนอยู่ตามถ้ำตามป่า หลบเจ้าหน้าที่ทหารไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน แต่ก็มีจุดพักพิงทางรัฐบาลไทยให้จุดพักพิงบ้าง นะแต่ว่าการอยู่การกินมันก็ลำบากเพราะว่าคนหนีสงคราม ก็จะหิ้วข้าวหิ้วของมาได้แค่ไหนบ้านเรือนก็ต้องทิ้งไว้ สัตว์เลี้ยงวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง บางคนก็อาจจะพ่อตายแม่ตายลูกตายสามีภรรยา อาจจะแตกกระสานซ่านเส้นกันไป ถึงแม้ว่าไม่ใช่คนไทยด้วยกันแต่นั่นคือเพื่อนร่วมโลกร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ดังนั้นอาตมาจึงถือโอกาสนี้ มาเชิญชวนพี่น้องผู้อยากจะร่วม ในกิจกรรมตรงนี้ช่วยบุญตรงนี้ก็เจริญพรนะ ก็คงจะต้องผ่านบัญชีกองทุนหล่อเลี้ยงธรรม บัญชีกองทุนหล่อเลี้ยงธรรม บัญชีธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่ม ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่ม หมายเลขบัญชี เก้า ห้า หนึ่ง ขีดศูนย์ ขีดสองหนึ่งหนึ่งสี่สอง ขีดเก้า เก้า ห้า หนึ่ง ขีดศูนย์ ขีดสองหนึ่งหนึ่งสี่สอง ขีดเก้า ธนาคารกรุงเทพนะ ชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่มบัญชีเดิมที่เราได้ช่วยกันตอนที่ ระดมทุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นั่นแหละบัญชีเดียวกัน เราจะแยกบัญชีไว้บัญชีตัวนี้จะใช้ในการทำบุญ ทำบุญช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัย วัดวาอารามหรือ เห็นว่า จะเป็นบุญเป็นกุศล เราได้เริ่มรวบรวมปัจจัยกันมาวันที่สามกรกฎาคม วันที่สามมกราคมที่ผ่านมา เริ่มต้นจาก ช่วยเหลือพี่น้องผู้ เจ็บป่วย ผู้ป่วยติดเตียงคนด้อยโอกาสคนยากจนคนพิการ ในตำบลโพนขวาวแล้วก็สร้างโรงเรียน ที่ อำเภออุ้มผางนะสร้างบ้านพระครูสองหลัง ตอนนี้บ้านพระครูเนี่ยก็ได้ทราบข่าวว่า เรียบร้อยประตูหน้าต่างเรียบร้อยเหลือแต่ลูกกรง ลูกกรงด้านบนนี่คือลูกกรงระเบียงนะลูกกรงระเบียงกันตก แล้วก็กระเบื้องพื้นข้างล่าง นะกระเบื้องพื้นข้างล่างก็คงจะเหลืออีกประมาณสัก สองหมื่น แต่มาคาดว่าประมาณสัก สองหมื่น น่าจะจบ นะหรือว่าไม่เกิน สามหมื่น เป็นอย่างมาก อันนี้บ้านพระครูที่อำเภออุ้มผางแม่เสรียงก็คงจะ ออยู่เรียบร้อยตีไปเปอร์เซ็นต์ก็คงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แล้วก็ได้ช่วยเหลือสร้างเตียงผู้ป่วยมอบให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนขวาว แล้วก็ช่วยเหลือวัดซื้อที่ดินบ้างต่อเติมศาลาวัดต่างๆที่มาแจ้งข่าวซื้อที่ดินถวายวัดบ้าง นะช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยอะไรก็ วันนี้ยังยังไม่ได้ได้รวบรวม ชัดเจนนะ ทายกต่างอยู่นี้ไหม เพราะว่าอยากจะทราบข้อมูล เมื่อครั้งก่อนๆรวบรวมแล้วเราได้ทำบุญในปัจจัยกองทุนหล่อเลี้ยงธรรมนี้ ก็คงประมาณแสนเออล้านล้านกว่าบาทไปแล้ว ตั้งแต่วันที่สามมกราคมมานะล้านกว่าบาทไปแล้วสำหรับเงินทำบุญในบัญชีนี้ นะพอมาถึงวันนี้ ก็จะได้ชวนญาติโยมร่วมทำบุญอีกคือส่วนหนึ่งเป็น อาหารนะเป็นอาหารเป็นน้ำปานะให้กำลังใจทีมแพทย์ทีมหมอ ทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ดูแลพี่น้องเจ็บป่วยโควิดอยู่ในขณะนี้และก็คุณหมอพยาบาลที่ดูแลคนไข้คนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งพี่น้องร่วมปัจจัยมาจะร่วมบุญตรงนี้ก็คือ จะไปดูแลพี่น้องที่หนีภัยสงครามพี่น้องชนเผ่า ที่หนีภัยสงครามจากประเทศพม่ามา ก็คงข้าวสารเราเอาไปแล้วนะ คงจะล่องล่องเรือขึ้นในวันที่เก้า วันที่เก้ากรกฎาคมมีเสื้อผ้า อะไร ก็ตามที่มันจะจำเป็นนะที่จะเอาไปได้ ฉะนั้นญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาจะร่วมบุญในตรงนี้ก็เจริญพร ร่วมมาที่ ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่ม หมายเลขบัญชี เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เก้า ผู้ที่เคยร่วมทำบุญในคราวที่ระดมทุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ก็บัญชีเดิมนั้น นะก็คงจะพอเข้าใจ นะวันนี้อาตมาก็คงจะใช้เวลาในการ สื่อสารสนทนากธรรมกับพี่น้อง เหล่าพุทธบริษัทหรือพี่น้องต่างศาสนิกไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวคริสต์ชาวมุสลิมผู้มีจิตใจเมตตาต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายก็ สามารถร่วมมาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะเราทำโรงเรียนโรงพยาบาล อะไรก็แล้วแต่วัดวาอาราม ซื้อที่ดินแม้แต่พี่น้องชาวคริสต์เราก็ได้มอบทุนตรงนี้ให้ เท่าที่จำเป็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยบางทีก็ต้องการกำลังใจ วันนี้เราจะให้กำลังใจทีมแพทย์ทีมหมอทีมพยาบาลเป็นอาหารกลางวันน้ำดื่มน้ำปานะตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่หกไปจนถึงวันที่สิบ สี่วันในสัปดาห์สัปดาห์นี้นะญาติโยมก็เจริญพรร่วม เป็น เป็นกำลังใจด้วยกัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยเหลือพี่น้องชนเผ่า ไปช่วยเหลือพี่น้องชนเผ่าที่หนีภัยสงครามจากประเทศพม่ามา ฉะนั้นญาติโยมที่อยากจะร่วมในกิจกรรมตรงนี้ก็อีกครั้งเนาะอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนและจะไม่ไม่หลงประเด็น ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่ม หมายเลขบัญชี เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เก้า วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาขออนุโมทนาสาธุ กับครูบาอาจารย์สงฆ์วัดป่าศรีอรุณ ธรรมาวาส ตำบลสายเยาอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษได้นำผักผลไม้มาร่วม แล้วก็ ปัจจัยจำนวนหนึ่งนะก็ถือโอกาสนี้ทำบุญต่อให้ ก็คงจะสมควรแก่เวลาขออนุโมทนาสาธุขออาราธนาอ้างอิง อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีที่ พวกเราทั้งหลายได้สร้างได้ทำจงหลอมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้พี่น้องเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายได้เจริญงอกงามในศีลในธรรม เจริญรุ่งเรืองในคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ